บ้านพี่บิ๊ก บ้านเราอุดมสมบูรณ์บวกลบหารคูณไม่แพ้บ้านใคร ของกินเยอะหลักที่หลักสไตล์รสชาติสะใจจะทำให้กินบ้านพี่ สวัสดีครับคุณผู้ชม บรรยากาศยามเช้าอันเงียบสงบแบบนี้ บ้านพี่ BigRoom ยังอยู่ที่เชียงใหม่ พามาไหว้พระครับ เอ้าแล้วเสียงที่เสียงจอแจอะไรจอกแจกันเนี่ยโอ้โห แม่นี่แม่ค้านี่ว่านกกระจอกกันละครับเนี่ยโอ้โหแย่งกันขายพวงมาลัยกันใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม
เนี่ยวันนี้เรามากราบนักบุญแห่งล้านนาไทยครับ
นี่
ครูบาศรีวิชัยครับ
นี่ก็เป็นอนุสาวรีย์ของครูบาศรีวิชัยนะครับนักบุญแห่งล้านนาไทย และยังเป็นผู้ก่อสร้างทางขึ้นดอยสุเทพด้วยศรัทธาของชาวพุทธล่ะครับไม่ว่าจะเป็นชาวเชียงใหม่ล้านนาหรือว่านักท่องเที่ยวผ่านมาถิ่นนี้อย่าลืมแวะมาสักการะบูชานะครับ ผู้คนมากหน้าหลายตาครับต่างตั้งจิตอธิษฐานรำลึกบุญคุณของครูบาศรีวิชัยเพื่อเป็นพุทธบูชาล่ะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของอนุสาวรีย์ที่ประดิษฐานครับ
พระธาตุประจำปีเกิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุวรรณเจติยังหาริภุญชัยสา
อยู่บริเวณเขาเรียกว่าตีนดอยสุเทพนะครับ
ใช่ครับ ทางขึ้นพอดีเลย
ทาง ใช่พระธาตุดอยสุเทพก็อาจจะสูงหน่อยอยู่ข้างบนนะแต่ว่าของเรานี่ก็ตีนดอยมาไม่ยากนะใกล้ๆสวนสัตว์นี่ด้วย
เพื่อเป็นการรำลึกด้วยนะว่าท่านเป็นคนเอ่อสร้างทางขึ้นไปถึงดอยสุเทืพอะไรเงี้ย
อ ม เอาพี่ต้น
ครับ
โอ้โห
ผมไปดูข้อมูลมา
วันนี้ อ่ะ
เขาบอกว่า
ยังไง
มีพระธาตุประจำปีเกิดนะครับที่นี่มีข้อมูลบอกด้วยนะ
อ๋อ ข้างหลัง
อ่า ข้างหลัง
ข้างหลังว่ามีใครเป็นคนปีไหนธาตุอะไรต้องไป
ที่ไหนบูชา
บูชาที่ไหน
อ่า
พระธาตุที่ใด
เมื่อกี้ผมไปดูมามันจะมีก็ดินน้ำลมไฟนะ
อ่า
ของเราเป็นเหล็ก ธาตุละกาละกาอ่า
เหล็กทอง ทองเหล็กกับทองด้วยแต่เมื่อกี้เหม็นมีถ้าใครเป็นธาตุไฟก็ลำบากหน่อยเพราะว่า
ทำไมฮะ
ต้องเป็นพุทธคยาอินเดียนะครับแล้วก็ชเวดชเวดากองที่พม่านะครับ
อ๋อชเวดากองท่านเอ้าไอ้หนูวันนี้เดี๋ยวมีเพื่อนมาด้วยครับวันนี้วันนี้มันว่างมากกับเราปุ๊กนิ่มอ้าวกระทะทองแดง
แต่ว่า
พอไหว้พระอิ่มบุญกันเต็มที่ใกล้ๆนั้นก็ยังมีสถานที่อิ่มตาอยู่ครับ พี่แจ๊คชี้ไปแล้วตรงไหนเนี่ย อ๋อน้ำตกห้วยแก้วอยู่ใกล้ๆแล้วครับเดินมาประมาณสองร้อยเมตรครับเป็นน้ำตกเก่าแก่ที่ถูกลืมเลือนเอาเชิญชมบรรยากาศครับ
ผมเป็นแหล่งท่องเที่ยวโอสคูที่ใช้ตั้งแต่ปีสองสี่ห้าเจ็ดครับพี่โยสมัยรถไฟกรุงเทพเชียงใหม่เพิ่งมาเพิ่งมีนะวัยรุ่น ก็จะมาเที่ยวกัน ก็จะมีเอาข้าวเหนียวหมูปิ้งไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มมากินกัน
เอาข้าวเหนียวหมูปิ้งไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มมากินกันเลยล่ะครับพี่ต้นครับ เที่ยวน้ำตกเสร็จแล้วนะครับวันนี้พวกเราบ้านพี่ BigRoom มีนัดครับเจอแขกรับเชิญสาวสวยชาวเชียงใหม่แท้ๆนะครับที่ร้านกาแฟดอยตุงครับเอ๊ะพวกเราก็ไม่ค่อยรู้ทางแวะจอดเครื่องบินถามทางนางฟ้าหน่อยดีกว่าครับ ใครเนี่ย อุ้ย งามแต่รอ อุ้ยบอกทางเอี้ย แต่กา
โอเค
โอ้
โอเคขอบคุณมากครับ
ช่วยไปเป็นไกด์ให้หน่อยก็จะขอบคุณนะครับ
งามขนาด
ครับ
ใจงามแต่แพ้
ฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
ถึงแล้วครับร้านกาแฟดอยตุงที่น้องคนสวยบอกทางพวกเรามา ป้ากันแหมล่ะครับแขกรับเชิญสาวสวยสุดพิเศษของเราในวันนี้
ไปทำอาหารครับที่ห้วยตึงเข้าครับ ก็เสร็จ
ให้เหรอคะ
อ่านะครับแล้วก็
กุ๊กนิ่ม
ว้าวค่ะ
พี่ว่างไปชิมได้นะ
งั้นเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนี่อยากจะได้อะไรเดี๋ยว
พี่ไก่ก็ยังใจดีขันอาสาพากุ๊กนิ่มไปทัวร์ตลาดแม่เฮียกันแล้วครับ
เราไปเอากระบอกไม้ไผ่ ดีไหมคะ
นี่ไปดีพามาที่ตลาดสดแม่เหียครับเดี๋ยวตามพี่ไก่กันไปครับ
ก็เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะครับ
เนี่ยมาซื้อไส้อั่วครับ
ไส้อั่วเกามะขามค่ะ
ถึงแล้วครับตลาดแม่เฮียเอาลองชิมไส้อั่วกันก่อนโอ้โหเต็มไปด้วยเครื่องเทศสมุนไพรแล้วครับอันนี้เจ้าอร่อยเลย ยังไม่พอครับเอามากล้วยทอดพิจิตรอีกโอ้โหของดีเมืองพิจิตรแต่ขายอยู่ที่เชียงใหม่เจ้า
ราคา
ผักก็สดเหลือเกินนะครับที่ตลาดแม่เฮีย
ไปดูช่อนกันครับ
อ่าพี่โยก็พาไปดูปลาช่อนแล้วครับปลาช่อนสดๆครับที่นี่
เจอพี่เท้งเพื่อนพี่ไว้
ร้านอาหารตาย ลองชิมเลย โอ้ร้านอาหารกาแจงไม่ครับ
เอาละเอาเลย ของแท้
ของแท้ของแท้
เอาไปแกะเลย
เอ่อทำทำอะไร
ปลาช่อนยัดไส้ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
จะไปทำกันที่ไหนอ่ะอะไรนะ
ไปทำห้วยตึงเท่า
เหรอห้วยตึงเท่า
ใช่ครับ
ซื้อให้ครบนะเธอ
ว่าแล้วก็ล่ำลาพ่อค้าแม่ค้าพี่ไก่ก็พาไปหาเพื่อนอีกคนแล้วครับเพื่อที่จะมาเอากระบอกไม้ไผ่ครับ เอ๊ะจะไปทำอาหารหรือไปทำอะไรไม่ดีไม่ลายกันครับกระบอกไม้ไผ่
ไม่กลับ
ได้ของครบเสร็จสับก็เตรียมตัวไปทำอาหารในช่วงหน้านะครับ